ดูกองฉลากรางวัลหน่อยนะ
บ่มีปีนี้นะบ่มีจักปี
โอ้โห
เข้า บ่แม่นเข้า
บ่มีค่ะปีปีนี้ปีแรก
เขาก็ปีแรกนะเพราะว่าแม่ว่าปีกายก็บ่มี
ค่ะ ค่ะปีนี้ปีแรกข้องออกดีมากเลย
โอ ใครจับฉลากได้ล่ะเนี่ย
ตาใหญ่ๆน่ะ
โอ้
คือโชคแต่ของยายบ่
ของดีทั้งนั้นเลย เออ แม่บัวจับฉลากหรือยัง จับหรือยัง
จับราคา
ได้ยังอ่ะ ได้อะไร
รุ่นปลาวันเนี่ย
เออ โอ้
เฮ็ดบ่ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับฉลากหน่อย จับฉลากหน่อย <laughs>
ได้ตะกร้า เบอร์สิบห้าผ้าถุง
พัดแม่บัว
อันนี้ได้อะไรได้ถ้วยเหรอ โอ้ ได้ถ้วยได้ถ้วย
หรือเอาหมดนี่
บ่ใช่ตะกร้าแบบนี้เองบ่ค่ะคนอ่านเป็นบ่
เดี๋ยวค่ะแม่นี่ขอไข่ค่ะ เดี๋ยวนะคะสองแล้ว
เออ นี่เป็นฉลากการกุศล <laughs> ฉลากการกุศล
เออกระเป๋ามีในบ้านแฮง เดี๋ยวแล้วแฮงนี่สองบ้านเรามา
จับกี่ใบละใบละกี่บาทเนี่ย
เก้าบาท
ใบละสามบาทเอาเอาจับทั้งสองใบสิ <laughs>
หารุ่นแล้วก็รุ่นไม่ใช่บัวกัน
เออ
เบอร์ห้าค่ะ เอาสวยแก้ว
โอ้รางวัลเยอะแยะเลย โอ้กระติกน้ำ มีกระติกข้าวด้วย
เรียนเราบ่แพ้นี่ละ
ไหนไอ้บัวได้อะไร
เซียน
ได้หลายอย่างได้แล้ว
ฮะ
ไอเซียนน้องเปียนเอาบ่แพ้
เออ
ผู้อยากได้อยากได้เดี๋ยวตายก็บ่ได้
เออ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาจกนะคะ หม้อสุกี้ก็ออกไปแล้วนะคะ
อยากได้มหนึ่งก็บ่ได้
เออ
ลงรางวัลใหญ่แล้วนะคะ มาจกเลยค่ะ
โอ้มีแต่รางวัลใหญ่ทั้งนั้นเลย
ค่ะรางวัลใหญ่ก็ออกไปแล้วเนี่ย สวยงามมากนี่ค่ะ
เออ
ฮะ
อยากได้พัดลมก็บ่ได้
พัดลมก็อยู่ใน
อย่าได้พัดลมไม่ได้ อย่าได้พัดลมจับไหมจับไหม
อ่ะจำไหม
หมดไปสองร้อยแล้วค่ะ
เออจับไหม จับไหมจะได้พัดลม นะครับ
เออเอาใส่
ไหนฉลากตัวไหน
อยู่ไหนนี่
เดี๋ยว มอนี้กับมอนั้นเหรอ ซื้อใส่หม้อไหน
นี่ใช้หมอหนึ่งก็ได้แป้วหมอพูดก็ได้
โอ้ได้มาหนึ่งเด้อพ่อเบา
หม้อนั้นก็มีเหรอ
ป้าได้บ่หนึ่งเด้ มึงแน่คนอยากได้อยากได้บ่ได้
เดี๋ยว
ได้หมอหนึ่งนี่มึงหนึ่งเขาเป็นบ่เนี่ย
ผู้อยากได้บ่ได้
เออมึงหนึ่ง
เก้าบาทเอง
พอดีแหละ
เอา
พอดีกูไปฝาก
โอ้ได้หม้อเนี่ยได้หม้อเนี่ย
เออเด้
เอา เดี๋ยวให้จับสักสองใบหน่อย
จ้าเชิญค่ะสาธุค่ะค่ะ
สองใบนะสองใบนะครับ
เชิญค่ะจบเลย อันอันละอันก็ได้
เอา เอาหม้อนี้ใบหนึ่ง
อ่ามานี่ใบหนึ่งค่ะ
เอาหม้อนี้อีกใบหนึ่ง
มานี่ค่ะ
นี่นะ <laughs>
อ่าเอารุ่นรุ่น ได้ยัง
เออ อ่าลองอ่านดูที่มีอะไร <laughs>
ได้ถ้วยกาไก่ค่ะ
ไปเจอกับไก่โอ้โหที่บ้านเลี้ยงไก่เนี่ย
ได้ถ้วยกาไก่สองใบค่ะ
โอ้ ได้ได้ไก่ไปที่เนี่ยได้ไก่ไป <laughs> โอ้ไม่ได้
อันนี้
ไม่ได้พัดลมเลยหน้าร้อนนะ
ได้ ได้ไหม เห็นบ่มือนั่นมือกี้ได้หมอหนึ่งอันพ่อได้ตัวกาไก่
เออได้ถ้วยกาไก่ โอ้โหสุดยอดเลยถ้วยไปใส่ กับข้าวได้สบายเลย <laughs>
คุ้มค่าใบละห้าบาท
ไม่ได้บาทอ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
แล้วเดี๋ยวมาใหม่
โอเคค่ะ
อ้าว มาใหม่มาใหม่มาใหม่
ปีจึงมีคู่ไว้เชยชมคือพระยาบรมศรีสนชัยแห่งกรุงศรีพีพระนางก็อยู่อย่างสุขขังสำราญใจก็มีนักการะข้างนั้นทศพรสิบเก้าพระคาถา นิธิตาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ วานเขาตอกดอกไม้ตีคองให้แน่โยม จบลงไปในกันทศพรประดับประดาไปด้วยสิบเก้าพระคาถา ต่อไปขึ้นกันที่สองผูกที่สองสื่อกันว่ากันหิมพานต์ ประดับประดาไปด้วยร้อยสามสิบสี่พระคาถา โยมพ่อโยมแม่ผู้ใดจกสลากถือกันหิมพานต์กระจุดธูปจุดเทียนบูชาคาถาพันเด้อ ท่านมาเจ้าก็กินแต่ของเก่ามันก็เบิดของใหม่เจ้าบ่สั่งเพิ่ม มันก็สินับเมื่อเบิดมือเสี่ยงไปเลยว่าสัน สันตุสีเทพบุตรก็เลยตกลงว่าสิลงไปจุติในท้องของพระแม่เจ้าผุสดีกล่าวถึงพระแม่เจ้าผุสดีเมื่อหนึ่งได้เสด็จออกไปเยี่ยมโรงทานเป็นกิจวัตรเสด็จออกไปเยี่ยมไพฟ้า
<laughs>
อยู่นี่ละสิได้สามหมื่น ไม่บ่งามบ่เสียบ่ออก